ดีครับ วันนี้ฟันเฟืองเรื่องบอลเด็กมีนัดสัมภาษณ์น้องคนหนึ่งที่เกาหลีครับ จะเป็นใครไม่ได้เลยนอกจาก
สวัสดีครับผมอัพภาสวัฒน์ วงศาครับอายุสิบห้าปีครับ
วอร์มมาอยู่เกาหลีนานนะฮะ
เอ่อตอนนี้ประมาณหนึ่งปีสี่เดือนแล้วครับ
หนึ่งปีสี่เดือนก่อนมานี่คือเตรียมตัวทั้งเรื่องฟุตบอลแล้วก็เรื่องการเรียนยังไงวอร์ม
ก็ฟุตบอลก็ซ้อมปกติเลยครับส่วนเรื่องการเรียนก็คือออกจากโรงเรียนเก่าก็คือเดลล่าแล้วก็ไปเรียนภาษาที่สยามครับประมาณอาทิตย์ละสามวัน
อืม
วันละสามชั่วโมงครับ
หลายๆคนเนี่ยคงสงสัยว่าทีมที่วอร์มมาอยู่อะ
ครับ
เกรดประมาณไหนชื่อทีมว่าอะไรแล้วแบบระดับในเกาหลีอะอยู่ประมาณไหนวอร์มช่วยอธิบายให้ทุกคนฟังหน่อยฮะ
ครับ ครับ ก็ เนี่ยครับทีมวอร์มมกดุง Middle School ครับโรงเรียนฟุตบอลอันดับหนึ่งในเกาหลีแล้วครับ
อืมเมื่อหลายอาทิตย์ที่ผ่านมาทุกเพจเลยลงข่าววอร์มว่าวอร์มเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ได้แข่งใน
ครับ ครับใช่
เค เอฟ เอถูกไหม
ใช่
เค
ใช่
เอฟ เอ นี่คืออะไรฮะ
ก็คือเป็น Korea Football Association ครับก็เหมือน ที เอฟ เอ ก็คือของไทยส่วน เค เอฟ เอ ก็คือของเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
ปฏิเสธไม่ได้ว่าตั้งแต่เด็กอะเล่นบอลที่เมืองไทยใครๆก็รู้จักวอร์มอัพนึกออกไหมแต่พอมาอยู่ในเกาหลีข่าวที่ตีจากเมืองไทยไปว่าแบบวอร์มก็เป็นนักเตะไทยคนแรกที่อยู่ใน
ครับ
เค เอฟ เอ มันกดดันแล้วเรารับมือยังไงวอร์ม
ก็ไม่ได้กดดันครับก็เหมือนทำให้เต็มที่ครับทำให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อืมคนนี้นะครับคือกำลังหลักสำคัญของวอร์มอัพเลยฮะจะเป็นใครไม่ได้นะครับช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ปุ้มนะคะ นิชนันท์วงศาค่ะ
ครับผมแม่ปุ้มฮะถามนะฮะอย่างวอร์มอ่ะเขาเป็นเด็กเล่นบอลที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงตั้งแต่เด็กนะฮะแล้วแบบเราสอนเขาเราอบรมเขายังไงให้แบบเขาอยู่ในกรอบแล้วก็ไม่เหลิงกับชื่อเสียงอ่ะ
ก็คือตั้งตั้งแต่เด็กก็จะสอนเขาตลอดว่าแบบเหมือนแบบไปเจอใครทุกคนอะไรเงี้ยก็คือให้ให้เขาแบบไหว้ก็คือหมายถึงว่าคือแค่เป็นผู้ใหญ่อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ทีมของพ่อเขาหรือแบบเป็นคนกวาดขยะเป็นยามอะไรเงี้ยก็ให้เขาไหว้หมดแล้วก็เวลามีคนมาขอถ่ายรูปก็ให้เขาขอบคุณ
ครับ
ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
และเรื่องแรงกดดันในวัยเด็กนะฮะผมอยากจะถามว่าอย่างวอร์มเวลาไปแข่งที่ไหนก็แล้วแต่คู่แข่งวอร์มหรือว่าคนรอบสนามมันจะคาดหวังเลยให้ว่าแบบเฮ้ยนี่วอร์มอัพนะลูกใหม่ภาณุพงษ์วงศาอะไรเงี้ยยังไงต้องเก่งแน่นอนเล่นดีแน่นอนนะวอร์มเขากดดันในเรื่องนี้ไหมเราสอนเขายังไงบ้างฮะ
ค่ะ คือเอาจริงๆเรื่องเนี้ยไม่ทั้งพ่อทั้งแม่ไม่ได้สอนนะคือเหมือนเขาเติบโตมากับฟุตบอลเนาะเขาเขาก็จะเหมือนแบบเรียนรู้ด้วยตัวเองนะเหมือนเป็นเด็กแบบเด็กอารมณ์ดีอ่ะเขาก็จะไม่กดดันอะไรพวกนี้แล้วก็อาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ใส่ใจอะไรพวกนี้ด้วยซ้ำก็คือทำหน้าที่ของตัวเองกับเพื่อนในสนามกับโค้ชอะไรอย่างเงี้ยค่ะปกติ
แล้วตอนวอร์มมาตอนแรกอ่ะเพื่อนๆในทีมเขาให้การยอมรับเราไหม
ก็เขาก็ดูแลดีตั้งแต่ตอนมาคัดเลยครับก็ทุกคนให้การยอมรับแล้วก็แบบดูแลดีมาก
ที่วอร์มว่ามาคัดนี่คือคัดอะไรยังไงวอร์ม
ๆก็คือมาคัดอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ดูฟอร์มว่าเป็นยังไงบ้างแล้วก็เขาก็ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นก็เล่นดีไหม
ก็ยิงสม่ำเสมอก็โอเคอยู่ครับ
อ๋อ อ๋อดีดีดีแล้วก็พ่อใหม่อ่ะได้มาดูวอร์มซ้อมบ้างไหม
ครับ ก็ดูบ้างครับตอนช่วงปิดเลกอะไรเงี้ยก็มา
แล้วเขาแนะนำว่าไงบ้าง
ก็ให้ตั้งใจซ้อมแล้วก็ซ้อมให้หนักแล้วก็ฟังโค้ชเยอะๆอะไรเงี้ย
อืมแล้วเด็กเกาหลีอ่ะแวบแรกที่เราเห็นนะเก่งขนาดไหนแล้วแบบเด็กไทยเราอ่ะแตกต่างหรือว่าเหมือนเขาในมุมไหนบ้างเราสู้เขาได้ไหมจริงๆแล้วอ่ะ
ครับ คือ เอาตรงๆทักษะไม่ได้ต่างกันเยอะครับแต่ต่างกันเรื่องความแข็งแรงความเร็วอะไรเงี้ยครับต่างกันเยอะ
แล้วเป็นไปได้ไหมว่าแบบคนรอบตัวเราที่ตั้งใจมุ่งมั่นวันหนึ่งอยากจะมาอยู่ในจุดที่วอร์มอยู่ว่าแบบมาซ้อมอยู่ในทีมระดับนี้เป็นไปได้ไหมวอร์มคิดว่าไง
ผมว่าถ้าทักษะไม่ได้ต่างครับแต่ว่าถ้าเรื่อง physical ก็ต้องเตรียมตัวมานิดนึง
อืม
แต่เขาจะซ้อมหนักอยู่ครับ
อ๋อแล้วทุกวันนี้เขาเขาอยู่กับเพื่อนอยู่กับโค้ชที่เกาหลีอ่ะ
ค่ะ
คือก็เข้ากันได้ดีเลยป่ะฮะไม่มีปัญหาอะไรป่ะฮะ
ใช่ใช่คือมาอยู่นี่แบบตั้งแต่มาคัดสองปีที่แล้วแล้วก็มาซ้อมกับเขาแล้วก็จนมาอยู่จริงๆปีที่แล้วอ่ะไม่เคยเจอเรื่องบูลลี่เลย
ครับ
โชคดีมากที่แบบว่าเพื่อนก็ดีผู้ปกครองก็ดีโค้ชก็ดีก็คือเหมือนแบบช่วยเหลือทุกอย่าง
ครับแม่ปุ้มและสิ่งที่สำคัญที่สุดที่แบบควบคู่กันระหว่างฝีเท้าความมุ่งมั่นที่แบบเราต้องคอยสอนวอร์มหรือว่าสนับสนุนเขาอะมันมีอะไรบ้างฮะ
คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องร่างกายเรื่องอาหาร อะไรพวก mindset อะไรพวกนี้
ครับและเห็นว่าที่แบบเรื่องวีซ่าของวอร์มนี่ทำยากมากเลยไหม
ใช่ อ๋อใช่นี่คือคือในเด็กวัยเนี้ยค่ะบังเอิญด้วยว่าเหมือนวอร์มเขาเลือกโรงเรียนรัฐบาลมันก็เลยกลายเป็นว่าแม่ต้องมีวีซ่าทำงานซึ่งมันมันก็ยากอะไรเงี้ยค่ะกว่าจะผ่านนี่ใช้เวลาปีหนึ่งกว่าวีซ่าจะผ่าน
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าเด็กคนอื่นที่อยากมาอาจจะมีอีกทางเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นโรงเรียนเอกชนซึ่งพอเป็นโรงเรียนเอกชนน่ะก็จะเป็นวีซ่านักเรียนเพราะเราต้องจ่ายค่าเทอมเองแล้วก็ผู้ปกครองจะเป็นผู้ติดตามแต่คือยังไงอะถ้ามาอยู่เกาหลีอะจนอายุวัยเนี้ยต้องมีผู้ปกครองมาอยู่ด้วยแน่ๆเพราะฉะนั้นมันเหมือนแบบครอบครัวหนึ่งอะต้องเสียสละ
ครับ
พ่อหรือแม่คนหนึ่งเพื่อมาอยู่กับลูกเนี่ยค่ะซึ่ง
อืม
มันเป็นเรื่องยากมาก
ครับอ๋อแต่ตอนนี้วีซ่าอะไรทุกอย่างก็ผ่านเรียบร้อยหมดแล้วถูกไหมฮะ
เรียบร้อยใช่ค่ะแล้วก็คือเข้าเรียนได้ปกติเป็นโรงเรียนรัฐบาลเรียนเป็นภาษาเกาหลีแล้วก็ซ้อมบอลกับเขาแข่งบอลกับเขาได้ปกติ
วอร์มนี่เล่นบอลมาตั้งแต่กี่ขวบอะฮะ
หนึ่งขวบห้าเดือน
หนึ่งขวบห้าเดือนตั้งแต่ตอนที่พ่อใหม่เล่นอยู่เมืองทองอยู่เลยถูกไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับประมาณนั้น
อย่างตอนที่เล่นมาตั้งแต่หนึ่งขวบห้าเดือนตอนนี้อายุสิบห้าความรู้สึกในการเล่นบอลน่ะมันสนุกเหมือนเดิมไหมหรือว่าแบบมันแตกต่างกันยังไง
ครับ ใช่ คือ พอมันโตขึ้นมันก็ยิ่งสนุกขึ้นครับเหมือนตอนเด็กมันก็ relax แต่พอโตมามันก็แข่งขันสูงอะไรอย่างนี้ก็ก็ยิ่งชอบขึ้นไปใหญ่
ตอนนี้มันเป็นความสนุกหรือว่ามันเป็นความรับผิดชอบไปแล้วอ่ะ
ความรัก เป็นความรักครับ
อ่า
ครับ
ดีดีดีพ่อเบนซ์อยากรู้ว่าแบบไอ้ซ้อมหนักอะมันหนักขนาดไหนอ่ะ
ครับ วิ่งครับคำว่าหนักก็วิ่งส่วนใหญ่แล้วก็ physical ก็หนักเป็น body แบบ bodyweight อะไรอย่างเงี้ยครับจะหนักวิ่งก็แบบยกตัวอย่างนะครับครึ่งสนามฟุตบอลสิบเอ็ดคนนะครับไปสิบ กับยี่สิบอย่างเงี้ยครับไม่พักเลยเจ็ดนาทีสองเซตเลย
อืมช่วงแรกที่เรามาเราไหวไหม
ก็ฟุตบอลก็ไหวครับแต่พอเป็นเนี่ยครับเรื่อง physical เรื่องวิ่งอะไรเงี้ยก็ช่วงแรกก็ต้องปรับตัวอยู่ครับ
ผลจากการซ้อมหนักอะผลที่ตามมาที่เราเห็นได้ชัดเจนเลยมันคือยังไงบ้างอะวอม
ครับ คืออย่างหนึ่งเลยคือแบบความเร็วอะครับความเร็วมันต่างกันอยู่ที่ไทยเลยครับแล้วก็ความแข็งแรงก็ดีขึ้นความเร็วนี่คือเห็นชัดเลยครับ
อืม แล้วเพื่อนๆในทีมอะเขาวิ่งอย่างนี้กันตลอดไหม
เขาใจเขาชินแล้วครับเขาก็เลยทำได้แต่บอลมาแรกๆก็โดนคนไล่ออกสนามครับ
เอาเหรอแล้วถ้าไม่ไหวอะเราแบบขอตัวหรือว่านู่นนี่ได้ไหมหรือว่าต้องฝืนอะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ก็ขอเขาพักแต่เขาพักปุ๊บก็ให้กลับบ้านเลยครับเขาบอก
อ๋อเหรอแล้วหลังจากที่เราซ้อมหนักกับเขาเรื่อยๆเรื่อยๆความแตกต่างที่เราเห็นชัดเจนอะทั้งเรื่องฝีเท้าของเราอะมันเป็นยังไงบ้างฮะ
ใช่ครับ ครับ ก็ ก็ต่างครับดีขึ้นครับแล้วก็ความฟิตก็ดีขึ้นเยอะเลยครับ
อืมแล้วเป้าหมายอีกปีสองปีที่เกาหลีเรามองไว้ว่าเราอยากจะไปถึงจุดไหนอะ
ครับ ก็ปีหน้าก็หวังว่าจะได้ไป เค หนึ่ง ครับก็เป็นลีกสูงสุดของเกาหลีครับเป็นยูลีกของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นไปได้ไหม
ก็ตอนนี้ก็เป็นไปได้ครับ
อืมแล้วก็เห็นว่าแม่ปุ้มอ่ะก็มาอยู่กับวอร์มเลยไหม
ครับ ใช่ใช่แม่แม่อยู่ด้วย
แม่ปุ้มก็สนับสนุนเราได้เยอะเลยไหมในการที่มาอยู่ดูแลเราอ่ะ
ก็ ใช่ เหมือนที่นี่กฎเขาต้องให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยคนหนึ่งครับที่ยากเรื่องนี้ใช่
อ๋อแต่พ่อใหม่ก็มีมาดูบ้างถูกไหม
มีให้ครับตอนปิดเล็กก็มาอยู่ด้วยบ้าง
แม่ปุ้มผมเคยได้ยินมาว่าที่เกาหลีอ่ะมัธยมต้นกับมัธยมปลายอะส่วนใหญ่เขาจะแยกออกจากกันเลยแล้วแบบเวลาเด็กอ่ะจบมสามก็ต้องย้ายโรงเรียน
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ว่าแบบจบมสามเสร็จต่อโรงเรียนนั้นแล้วในส่วนของวอร์มอะฮะ
ค่ะ ก็คือวอร์มเนี่ยก็ตอนนี้อยู่มสามใช่ไหมคะแล้วก็คือปีหน้าก็ต้องก็ต้องย้ายทีมก็คือมันก็จะเป็นเหมือนบ้านเราเป็นเป็นโรงเรียนฟุตบอลมปลายกับเป็นสโมสรตอนนี้ก็คือกำลังเลือกเลือกอยู่จริงๆก็มีหลายทีมติดต่อมาแต่ก็อยากให้เขาได้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาอะไรเงี้ยก็ก็
ก็คิดว่าเร็วๆนี้น่ามีข่าวดีไหม
ก็ก็หวังว่า
เอาใจช่วยฮะ
ขอบคุณค่ะ
ครับคือสมัยเนี้ยแม่ปุ้มหลายๆครอบครัวก็พยายามผลักดันให้ลูกหลานตัวเองมาซ้อมบอลเมืองนอกใช้ชีวิตเมืองนอกอยากให้แม่ปุ้มช่วยแนะนำครอบครัวที่กำลังจะส่งลูกหลานตัวเองมาเมืองนอกหน่อยฮะ
ค่ะ อืม ก็คือสาเหตุที่เอาวอร์มมาเกาหลีเนี่ยเพราะว่าคือเอาจริงๆอะทักษะเด็กไทยอะแบบไม่แพ้เด็กในโลกเลยค่ะแต่ว่าคือวอร์มอะขาดความแข็งแรงเราก็เลยเลือกที่จะเสริมเรื่องนี้เรื่องใจเรื่องความแรงเราก็เลยเลือกที่จะมาเกาหลีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือก็ต้องดูอะว่าลูกของคุณแบบต้องการอะไรอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือถ้าอยากได้แบบว่าไอ้พวกระบบความเป็นระเบียบก็ต้องไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอย่างที่ทุกคนรู้นะว่าแบบครอบครัววอร์มอะทั้งพ่อใหม่แม่ปุ้มเต็มที่กับวอร์มมากๆเลยวอร์มคิดว่าครอบครัวมีส่วนในการผลักดันให้เรามาอยู่จุดนี้ขนาดไหนฮะ
ก็โหถ้าไม่มีครอบครัวก็คงไม่มีวันนี้ครับส่วนโดยเฉพาะยายครับยายทำทุกอย่างให้หมดเลย
อืมการสนับสนุนของครอบครัว
ครับ
มันเป็นแบบเป็นสิ่งสำคัญของนักฟุตบอลเยาวชนมากๆเลยช่วยฝากถึงผู้ปกครองที่มีลูกหลานเล่นฟุตบอลหน่อยว่าแบบในวัยเราอะเราต้องการอะไรจากเขา
ใช่ใช่ครับ ก็อันนี้สำหรับวอมก็ถ้าน้องๆตั้งใจก็ถ้าผู้ปกครองตั้งใจด้วยก็จะเป็น สิ่งที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าประเทศเราก็ต้องการนักบอลมากๆเลยครับตอนนี้
แล้วฝากถึงน้องๆที่แบบมีพี่วอร์มเป็นไอดอลหน่อยครับว่าแบบต้องมุ่งมั่นวางตัวทำตัวยังไงถ้าอยากจะเดินบนเส้นทางนี้ต่อฝากถึงน้องๆหน่อย
ครับ ก็เอาจริงสิ่งสำคัญคือเล่นบอลให้มีความสุขครับ แล้วก็ตั้งใจซ้อมอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวก็เก่งครับ
อืมทุกวันนี้วอร์มก็เล่นบอลมีความสุขอยู่ไหม
โอ้ยิ้มทั้งวันเลยครับวอร์มเล่นบอลครับ
เอาเหรอ